มาพี่น้องมาอธิบายส่วนประกอบคร่าวๆในการที่เราจะใช้มอเตอร์ ผลิตกระแสไฟฟ้านะอันนี้มันก็ไฟมันก็ แปลออกมาเป็นเหมือนไอ้แผ่นโซลาร์เซลล์นะครับผม แต่แค่มันเป็นไอ้ไฟแม่เหล็กมันเป็นไอ้ เอ ซี บวกลบนะแล้วก็จะมาผ่านไดโอดตัวนี้ มันก็เป็นไฟ ดี ซี เหมือนกับแผ่นโซลาร์เซลล์เลย มีอะไรบ้างที่ ถ้าถ้าเราจะใช้อะมันนะ คือไอ้ตัวนี้เราต้องทำให้มันหมุนนะมันจะหมุนไปซ้ายหมุนไปขวาก็ได้มันก็ทำให้มันเกิดไฟนะครับผมตอนนี้สายไฟมันจะแป๊ะๆถ้าเราหมุน นี่ครับผมช็อตคนนะหมุนแรงๆช็อตคนนะครับผม เราทำให้มันหมุนให้มันหมุนด้วยจะเป็นเครื่องยนต์ จะเป็นแรงน้ำแรงลมนะครับผมแค่แค่เราทำหาพวกโมเล่หรือว่าจะใส่ใบพัด ใส่แกนทำอะไรก็ได้ให้มันหมุนนะมันก็จะเกิดไฟนะเกิดกำลังงานนะครับผม แล้วมันจะมาผ่านอะไรจะมาผ่านตัวเรียงกระแสเนี่ยที่ช่างแถมไปให้นะซื้อมอเตอร์ก็จะได้ตัวนี้ด้วย เขาเรียกว่าไดโอดนะครับผมไดโอดห้าขา ทางสามเส้นที่ออกจากมอเตอร์เนี่ย เราสลับกันได้นะมันจะมีทางของมันสลับเส้นไหนก็ได้นะครับผมแต่ว่าทางสองขาเนี่ยมันคือแดงกับดำเนี่ยคือบวกกับลบ เราต้องเอามันไปเข้า charger charger ก็จะเป็น ด้าน พี วี มันจะมี พี วี มีแบตแล้วก็มี input ไฟ สิบสอง โวลต์ ยี่สิบสี่ โวลต์ สี่สิบแปด โวลต์นะด้าน ตัวตัวซ้ายสุดซ้าย ซ้ายมือสุด ช่างก็ ที่ช่างพาใช้ก็จะเป็นพวก เอ็ม พี พี ที นะพวกที่รับแรงดันได้เยอะนะ พายมาเอายี่ห้อนี้แหละช่างก็ พาใช้มาโดยตลอดนะมัน ก็ทนทานอยู่แล้วก็บูตกระแสได้เยอะด้วยนะตัวนี้นะครับผม แล้วก็จะพอพอมันมีไฟปุ๊บ มันก็จะตัวนี้ก็คือปรับแรงดันนะไม่ไม่ให้ ไม่ให้โวลต์เกิน ปรับแรงดันให้เหมาะสมเพื่อจะที่จะปล่อยกระแสลงแบตเตอรี่เรา แล้วถ้าถ้าแบตมันเต็มมันก็จะตัดให้นะครับผมแต่ว่าไม่มีก็ได้ใช้มันสดๆก็ได้ครับผมขอให้มีตัวไดโอดใช้มันสดๆต่อใส่แบตนี่ก็ได้ แต่แค่ว่าโวลต์แรงถ้ามันแรงเกินไปมันก็ ควบคุมไม่ได้นะครับผม แล้วก็ตอนมันเต็มมันไม่ตัดให้ พอเราได้ไฟจากแบตเตอรี่นะ เราจะต่อไฟสิบสองโวลต์หลอดสิบสองหลอดยี่สิบสี่ตรงๆก็ได้ครับผมจะก้อนเล็กก้อนใหญ่ก็ได้นะ แบบนี้นะครับผม ใช้มันตรงๆก็ได้จากจากแบตเตอรี่นะเพื่อเพื่ออีกประเภทหนึ่งก็คือ คนที่เขาจะเอาไฟ ไฟบ้านนะไฟสองร้อยยี่สิบเขาเขาจะซื้อหม้อแปลงแบบนี้มันก็จะมีรุ่นของมันนะรุ่นใช้แบต ก้อนเดียวสิบสองโวลต์รุ่นใช้แบต สองก้อนสี่ก้อนก็มีนะครับผมไอ้แบบนี้นะมันต้องตรงรุ่นมันด้วยนะครับผม มันกับมอเตอร์ที่ช่างทำขายเนี่ย มันก็จะมีระบบสิบสองระบบยี่สิบสี่ระบบสี่สิบแปดช่างก็จะถามก่อนว่า เขาจะเอาไปใช้ กับอินเวอร์เตอร์ประเภทไหนนะหรือจะไปทำกังหันลมกังหันน้ำหรือจะเอาเครื่องยนต์หมุน ช่างจะถามก่อนก่อนที่ช่างจะ modify การผ่าตัดให้นะครับผมมันต้องตรงตรงตรงรุ่นมันจริงๆนะ ช่างก็รู้แต่งานของช่างนะแล้วทำใส่ใบพัดไม้ใบพัด พี วี ซี นะครับผมก็จะมีแค่นี้แหละ ในการจะใช้มัน สมมติว่าไม่มี charger เนี่ยได้ไหมก็ได้ครับผมไม่มีแบตเตอรี่จะจะใช้มันได้ไหมก็ได้ แต่ว่าหลอดไฟที่จะมาต่อนี้มัน ถ้าเราต่อมันตรงๆเลยมันจะหนืดนะครับผมมันจะหนืด ถ้าเป็นหลอด ห้า วัตต์ สิบ วัตต์หลอดเดียว เครื่องยนต์ก็ต้องแรงนิดนึงนะ ต่อใส่มันตรงๆก็ได้ แต่ว่าเราต้องควบคุมแรงดัน ไม่ให้มันเกิน ที่หลอดไฟมันรับได้นะ สิบสอง โวลต์แล้วก็ไม่น่าจะเกิน สิบห้า โวลต์นะประมาณนี้ เราต้องดูรอบมันด้วยนะส่วนประกอบมันก็ประมาณนี้นะ มีมอเตอร์ มันก็จะมีช่วงพวกเบรกเกอร์เบรกเกอร์เหมือนกับแผ่นโซลาร์เซลล์ทุกอย่างนะครับผม มีมอเตอร์ charger แบตเตอรี่ แล้วก็ใครอยากจะแปลงไฟออกมาเป็น สองร้อยยี่สิบ ก็ซื้อหม้อแปลงเพิ่มประมาณนี้ครับผม นี่แหละ สองพันห้าร้อย บาท